รอล้อหมุนนะคลิปล้อหมุน น้องขึ้นรถไปแล้ว ลาก เดี๋ยวรอถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับรอล้อหมุนก่อน เอาตัวถอยไปถนนใหญ่เลยเอาตัวถอยไปเลยหักได้ ให้เขาถอยหักไปทางนั้นนะ คนโบกมีเพียบ 3-4 คน ดีครับ ใครมีสตางค์แดงเดียวเอาไป นเวศขับรถลุงเวศขับ เอาแกถอยออกเลย จริงๆถอยออกเลยก็ได้หรือจะตั้งหัวก็ได้ แน่มาแล้ว ลุงเวศขับนะรอบนี้ เอาไปส่งล้อหมุนไปแล้ว ตอนนี้ FC ก็สลายโต แต่ว่า ลำวงเขาก็คนเยอะนะตอนวันนี้เราคนเต้นลำวงเพียบเลย น้องไปนู่นแล้วครับ ไปแล้ว โอเค จบครับท่านผู้ชมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับนี่ก็บรรยากาศเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เร็วเดี๋ยวพรุ่งนี้วิ่ง2 งานเลย
สองงานแต่พรุ่งนี้เดี๋ยวดูอาจจะไปเจอที่นครปฐม
อ๋อรอบดึกเหรอ
เพราะที่นู่นไปไม่ทัน เลยเดี๋ยวว่าจะเข้าไปที่นครอะไรหลวงพ่อดำอะไรนะอาจารย์
องค์ดำหลวงพ่อโสรสอาจารย์โสรส โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้เอาไปเดี๋ยวผมไป รีบไปลงคลิปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ได้เลยเดี๋ยว